ว้าว เรายืนอยู่ตรงนี้เราจะเห็นวิวจากเขื่อนแม่สวยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลย ตรงนี้จะมีแคมปิ้งด้วยนะคะ ดอกหญ้าสวยๆค่ะ บรรยากาศดีเวอร์ค่ะ ดอยช้าง ว้าว สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเวอร์ค่ะ ดอกหญ้าสวยงามมากเลยค่ะ มีแคมปิ้งด้วยค่ะหลายหลังเลย ห้องน้ำก็มีนะคะ มีหลายโดมด้วยค่ะ ชมวิวเขื่อนแม่สวยเลยจ้า เห็นไหมคะ ตรงนั้นคือเขื่อนแม่สวยนะคะ น้ำอะค่ะ น้ำมาจากอ่างแม่สวย พันนิกาหรือเหลืองอินเดียนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใกล้ร่วงแล้วค่ะ ถนนเส้นนี้ก็ขึ้นมาทางแม่สวยนะคะ ไปดอยช้างค่ะ ผู้คนก็แวะมาถ่ายรูปกันค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันค่ะ สวยเต็มสองข้างทางเลยค่ะ เต็มทั้งสองข้างทางเลยค่ะ สวยไหมคะ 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 ว้าว สวยจังเลย